หลังจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเกาหลีใต้เปิดเผยว่าเกาหลีเหนือพร้อมแล้วที่จะทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ได้ทุกเวลาที่ต้องการครับ การทดสอบขีปนาวุธข้ามทวีปหรือ ไอ ซี บี เอ็ม เมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาก็ถือเป็นการแสดงให้โลกได้เห็นพัฒนาการก้าวสำคัญของเกาหลีเหนือนะครับ หลังจากว่างเว้นจากการทดสอบขีปนาวุธข้ามทวีปมานานถึง ห้า ปีด้วยกัน โดยเกาหลีเหนือจัดการทดสอบขีปนาวุธข้ามทวีปไปแล้วอย่างน้อย สาม ครั้งในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา และตั้งแต่ช่วงต้นปีเกาหลีเหนือได้ยิงทดสอบขีปนาวุธไปแล้ว สิบหก ครั้งเฉพาะเดือนมกราคมเดือนเดียวทดสอบถึง เจ็ด ครั้งด้วยกันครับ วันนี้มีความคิดเห็นจากสสเกาหลีใต้ฮาแทคยองนะครับเปิดเผยว่าเกาหลีเหนือพร้อมแล้วที่จะจัดการทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ได้ทุกเวลาที่ต้องการ ซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองสหรัฐที่พบสัญญาณว่าเกาหลีเหนืออาจจะทดสอบอาวุธในขณะที่ผู้นำสหรัฐเดินทางเยือนเอเชียในสัปดาห์นี้ เจค ซาลิแวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐระบุว่ารัฐบาลสหรัฐได้เตรียมความพร้อมรับมือกับความไม่แน่นอนที่อาจจะเกิดขึ้นในทุกรูปแบบ โดยการเดินทางเยือนเอเชียอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ไบเดนขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอย่างเป็นทางการครับ จุดหมายแรกก็คือเกาหลีใต้นะครับไบเดนจะพบกับประธานาธิบดียุนซอกยอผู้นำเกาหลีใต้คนใหม่แต่ว่าจะไม่ได้มีแผนการเดินทางไปที่เขตปลอดทหารหรือว่า ดี เอ็ม ซี ระหว่างสองเกาหลี โดยการเดินเครื่องโครงการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือก็น่าจะถูกหยิบยกขึ้นมาหารือกันในการหารือของผู้นำทั้งสองประเทศด้วยครับหลังจากที่ผู้นำเกาหลีใต้เคยเรียกร้องให้เกาหลีเหนือกลับเข้ามาสู่โต๊ะเจรจาในการกล่าวสุนทรพจน์รับตำแหน่งเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
평화도 마찬가지입니다. 저는 한반도뿐 아니라 아시아와 세계의 평화를 위협하는 북한의 핵개발에 대해서도 그 평화적 해결을 위해 대화의 문을 열어놓겠습니다.
You, uh, it's good to have you all.
จุดหมายต่อ ไป
Like I said, I wish we could put this together.
จุดหมายต่อไปก็คือญี่ปุ่นนะครับไบเดนมีกำหนดเข้าร่วมการประชุมสุดยอด
Consequently,
กลุ่มควอดกับผู้นำออสเตรเลียอินเดียและญี่ปุ่นที่กรุงโตเกียวในวัน
this week, the uh, O E C D revised up its expected rate of growth for the United States this year as a consequence of that legislation.
อังคารที่จะถึงนี้ ด้วย การเยือนเกาหลีใต้และ ญี่ปุ่นของผู้นำสหรัฐครั้งนี้ เป็นการตอกย้ำ
In fact,
ความสัมพันธ์
it doubled it from three point two percent to six point five percent.
อันแน่นแฟ้นระหว่าง ชาติตะวันตก กับพันธมิตรในเอเชียครับและถ้า ถอดนัยยะจากคำพูดของที่ปรึกษา
Quad is going to be a
ด้านความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐก็สะท้อนให้เห็น
vital arena for cooperation in the Indo-Pacific,
เป้าหมายการ
and I look forward to working closely
เดินทางเยือนในครั้งนี้ได้ชัดเจน
with, uh, with all of You.
The message we're trying to send on this trip is a message of an affirmative vision of what the world can look like uh, if the democracies and open societies of the world stand together to shape the rules of the road, to define the security architecture of the region, to reinforce strong, powerful historic alliances.
คุณณัฐฐาคุณผู้ชมครับกระแสข่าวการเตรียมทดสอบอาวุธของเกาหลีเหนือในครั้งนี้มีขึ้นท่ามกลางวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในเกาหลีเหนือด้วยนะครับ
ค่ะแล้วถ้าเกาหลีเหนือทดสอบอาวุธเพื่อแสดงแสนยานุภาพจริงๆจะกระทบต่อความช่วยเหลือที่จะให้เกาหลีเหนือมากน้อยแค่ไหนคะ
มีการประเมินกันนะครับว่าพฤติกรรมก้าวร้าวแบบนี้ก็อาจจะสร้างความยุ่งยากต่อความพยายามของนานาชาติในการเสนอให้ความช่วยเหลือในอนาคตด้วย แต่ว่ากระทรวงการต่างประเทศสหรัฐก็เคยประเมินแล้วนะครับว่าโควิด สิบเก้า ไม่น่าจะเป็นอุปสรรคต่อการรื้อฟื้นการทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือครับ ขณะที่ผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกเองก็แสดงความกังวลต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในเกาหลีเหนือครับ
ดับเบิลยู เอช โอ is deeply concerned at the risk of further spread of COVID nineteen in the country, particularly because the population is unvaccinated.
ประเด็นสำคัญก็คือประชาชนยังไม่ได้รับวัคซีนนะครับ คือเกาหลีเหนือเป็นเพียงหนึ่งในสองประเทศของโลกที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนให้ประชาชน อีกประเทศหนึ่งก็คือเอริเทรียในแอฟริกาตะวันออก เมื่อวานนี้เกาหลีเหนือพบผู้ป่วยที่เป็นไข้ไม่ต่ำกว่า สองแสนหกหมื่น คน ส่งผลให้ยอดผู้ป่วยสะสมสูงใกล้แตะ สอง ล้านคน และมีผู้เสียชีวิตอีกอย่างน้อย หกสิบสาม คนครับสื่อเกาหลีเหนือไม่ได้เรียกผู้ป่วยเหล่านี้ว่าผู้ติดเชื้อ เพราะว่าศักยภาพการตรวจหาเชื้อค่อนข้างจำกัด ไม่สามารถตรวจยืนยันได้นะครับ ในขณะที่ทางการก็ระดมกำลังทหารจากหน่วยแพทย์หลายร้อยนาย
찐 군이 인민의 중보 국 민의 아침을 하시는
เพื่อเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนด้วย
정성 용기찬 격정으로 덮였습니다.
ทางฝั่งของคิมจองอึนผู้นำสูงสุดได้เข้าร่วมประชุมกับเจ้าหน้าที่ระดับสูง แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ระบบการจัดการกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่กำลังเกิดขึ้น
현지로 출발하는 정부원들을
โดยเกาหลีเหนือก็ได้เพิ่มกำลังการผลิตยาแผนโบราณ
국방성 일꾼들과 인민군인들 군인가족들이 뜨겁게
เพื่อลดไข้ ลดอาการปวด รวมทั้งปรอทวัดไข้และอุปกรณ์ทางการแพทย์ด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้สื่อทางการเกาหลีเหนือได้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนกลั้วคอด้วยน้ำเกลือ
수도의 모든 의약품 공급단위들을 방역전장의 화선교대창으로 전환시켜
แล้วก็ดื่มชาสมุนไพรเป็นประจำวันละ สามเวลา
어머니 당의 온정어린 사랑의 불사약들이 시민들에게
แต่จนถึงขณะนี้เกาหลีเหนือก็ยังไม่ได้ยอมรับความช่วยเหลือจากนานาชาติ
더 빨리 더 정확히 찾아가도록 하려는 용의를 안고 현지에 도착한 정부원들은
แม้ว่าผู้นำเกาหลีใต้ได้แสดงความพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือแล้วก็ตามครับ
의약품 공급 사업에.
북한 당국이 호응한다면 코로나 백신을 포함한 의약품, 의료기구, 보건 인력 등 필요한 지원을 아끼지 않겠습니다.
มีการประเมินจากข่าวกรองเกาหลีใต้นะครับ ประเมินว่าเกาหลีเหนือจะเผชิญกับการระบาดสูงสุดในช่วงปลายเดือนนี้ไปจนถึงช่วงต้นเดือนหน้า ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรบ้าง แต่ว่าน่าสนใจมากทีเดียวกับการจัดการของเกาหลีเหนือ เพราะว่าดูเหมือนจะไม่ได้สนใจสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนะครับ เพราะตอนนี้หันไปสนใจการเดินทางเยือนของไบเดนด้วยครับ
ค่ะนั่นสิคะสัปดาห์หน้าก็คงจะต้องดูว่าจะมีการทดสอบขีปนาวุธจริงๆอย่างที่เตรียมส่งสัญญาณหรือไม่นะคะ
เชื่อว่าทั้งเกาหลีเหนือทั้งจีนแม้กระทั่งรัสเซียเองก็คงจับตาดูผลการหารือผลการเดินทางเยือนของไบเดนไม่น้อยทีเดียวนะครับคุณณัฐฐา
ค่ะ ขอบคุณคุณพงศทัศน์มากค่ะ
ครับ
สำหรับวาทะจากข่าววันนี้มาจากเลขาธิการองค์การสหประชาชาติค่ะ อันโตนิโอ กูเตเรสระบุว่าหากโลกไม่ร่วมกันแก้ปัญหาสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนก็อาจจะนำ